กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ NAZARu วันนี้เรามาอยู่ในเกม ROV มาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าโทนี่ครับผม เออล้อเล่นครับ มาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า
จังสี่มันต้องถอน จังสี่มันต้องถอน จังสี่มันต้องถอน
อ่าตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมว่าผมไม่ควรตลกว่ะ เพราะฮีโร่ตัวนี้มันโหดมากครับ ต้องให้เกียรติฮีโร่ผมนิดนึงนะ
Okay.
อ่า ก่อนอื่นก็บอกเพื่อนครับ ช่วยทีครับผม ช่วยฟาร์มนะ
Wow.
ตอนนี้ก็ฟาร์มฟ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณอเลนด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ฟาร์มต่อไป หน้าที่ใครหน้าที่มันครับผม ปล่อยอเลนเข้าไปทำหน้าที่ของเขา แล้วฮีโร่ตัวทอนนี่คือ อื้อหือ บอกเลยว่า late game มานี่ กระสุนม่วงสามดอกนี่โคตรแรง แรงกว่าเอลสุซูมอีกนะครับผม โอเค เราแท็กกลางแล้วก็มาฟาร์มต่อครับผม ดูข้างล่างครับ ใส่กันยับครับผม เดี๋ยวรอฉันก่อน รอฉันก่อน ตอนนี้ก็ฟาร์มไปครับผม อ้าว แล้วตอนนี้เทนครับ ได้ first blood ไปครับผมจะเอไวโอเลตมาเล่นกันหน่อยมา อืมเขาถอยครับผม แล้วก็ฟาร์มต่อครับ ตอนนี้ mage เขาก็อยู่ข้างล่างเหมือน mage เราเลยนะครับ นี่ไงแสง อ้าว ด้านบนครับ อเลนโดนคิวครับผม ณ ตอนนี้เพื่อนก็กลับบ้านหมดแล้วครับ เอามังกรดีเปล่าวะ อ่ะ โซโล่มังกรโชว์เลยครับผม มา ตี อ้าว ตีมี่มา เออถอยก็ได้วะ เฮ้ย โอ้ ถอยแล้ว ถอยแล้วเพื่อนไม่เอาก็ได้วะ เราก็กลับไปฟาร์มต่อครับผม เออ รู้สึกว่าเล่นมาตั้งนานแล้วแม่ง ทำไมพานิชไม่เป็นสีม่วงสักทีวะ หรือว่านั่นไง <laughs> โอ้โห ไม่ได้ออกของไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> อ่ะ ถือว่าต่อแล้วกันครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้โห ผิดพลาด ผิดพลาดมาก โง่มากครับผม เออ ออกของมาแล้วก็ยิงแรงอยู่นะ รู้งี้ออกตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห โง่มาก นี่แน่ ขอระบายหน่อย ฉันฆ่าแกไปตั้งหลายตัว แกไม่ยอมบอกฉัน
Nope.
โตคิป่าเฉย อ่ะแล้วจังหวะนี้สองตัวครับผม จะเข้าหรือไม่เข้า ฟาร์มต่อดีกว่าครับ รอมีของกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกัน นี่ไง โดนด่าแล้วไหมล่ะ โธ่ เฮ้ย ใจเย็นๆเพื่อน รอเจ็ดเกมจบก่อน มามามา ดักฆ่าหน่อยมา เอามา ขอยิงฟรีหน่อย กระสุนสามดอกยิง โอ้โห โคตรแรง นี่ ขออันติอัดหน้าหน่อยมา ตูม นี่ ได้แล้วครับ หนึ่งคิว อ่า ตอนนี้ score kill ก็ สามหนึ่ง แล้วครับ เราได้ไป หนึ่ง kill แล้วนะครับ โอ้โห อ้าว ลิกเตอร์ เรารู้นะว่านายคิดอะไรอยู่ มา มาให้เรายิงซะดีๆ เออ ยิง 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 สวย อ่ะ ฟาร์มต่อครับ โอ้ย เฮ้ย ทำอย่างงี้ไม่ถูกต้องนะเว้ย โห มาลอยหลังกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ การทำแบบนี้ไม่ดีนะครับทุกคน ลูกผู้ชายมันต้อง สู้กันซึ่งซึ่งหน้าครับผม มา ใส่กันหน่อยมา มา นี่ โอ้โห เม็ดเดียวบอกเลย แรงอยู่นะ เดี๋ยวมา test ulti ดิ ตูม โอ้โห แรง โคตรแรงเลยครับผม ครับ ตอนนี้ก็ มา warp กลับบ้านกันดีกว่าครับ อ้าว เทนไม่ warp อ้าว จะเอาไถ โอ้ ไถไม่โดน มาให้สองที เอ้า โอ้โห โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่นาทีที่หกแล้วนะครับ หกคิวต่อสี่คิว บอกเลยว่าสูสีมาก อ้าว เฮ้ย ไม่ ไม่ warp กลับโดนนะเพื่อน นี่ ได้ทั้งคนได้ทั้งป้อมนะครับ ถือว่าคุ้มครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะยิงแรงขึ้นมาแล้วนะครับผม
Okay.
อ้าว ป้อมกลาง มันจะตุ๋ยใหญ่เลยนะ ไปกันครับ ทันหรือเปล่า จะเอตีมี่ มาเล่นกันหน่อยมา โอ้โห รู้สึกว่ายิงแรงมากเลยนะครับ อ่า ตีมี่เสียตีไปแล้ว ชาร์จใส่หน้า ยิงอีกทีนึง สวย เออ รู้สึกว่าจะยิงแรงขึ้นมาแล้วครับ บอกเลยว่าใครก็ได้นะตอนนี้ครับผม มาคิวเลนผมให้สองนัดพอ ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อนครับ ไม่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวตายห่ากันหมด อ่ะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนครับ บอกเลยว่าตอนนี้ต้องการ fight ใหญ่ๆ เฮ้ย เปิดเลยก็ได้นะเทน เราพร้อม เราพร้อมเสมอ หัวใจต้องการปะทะครับผม
Nope.
เขาน่าจะถอยหรือเปล่า อ้าว บอกเลยว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วเว้ย ต้องการไฟใหญ่มา เออ ยิง โอ้โห บอกเลยว่ายิงแรง ยิงแรงมาก เออ ตีมีเสียงตีแล้ว ขออัดหน้าแล้วกัน เป็นไง โคตรแรง บอกเลยว่าโคตรแรง เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
อ้าว ก็ได้ คิวเดนน่ะก็ได้มา นี่ เมดเหรอ จะมาล้วงหลังเขาเหรอ ฮะ เออ
Surprise, motherfucker.
อ้าว ลิกเตอร์มาอีกแล้ว เอามา ยาวๆ ต้องการไฟใหญ่พอดีเลย มา เออ ไฟเมื่อกี้ก็ได้มาสองคิวครับ ก็ถือว่าโอเค อ้าว ไวโอเลตไม่กลับบ้านนะเพื่อน มา อย่าเพิ่งไป ยิง โอ้โห แรงอยู่นะ ตุ้ม โอ้โห ไม่ตาย ย้อนอันตี้ อ้าว ไม่โดนเฉย ตอนนี้ก็จะเข้านาทีที่สิบแล้วนะ ฟาร์มไปครับ ฟ้าฟ้านี่เอาให้เพื่อนเลยครับผม เพราะเราต้องการอย่างเดียวคือต้องการบวกครับผม มา test กระสุนหน่อยมา ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับผม คิวเลนอยู่ข้างล่าง ว่าไง ทันเปล่า ปล่อยคิวเลนมาด้านล่างครับ แล้วก็ ไม่น่าจะทันครับผม ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อน หรือเราจะเอา dark ครับ เฮ้ย หรือเขาอยู่ dark กันวะ ไปเช็คหน่อยครับ นี่ไง อ่า น่าจะปะทะแล้วครับผม มาดิครับ ไปเช็คพุ่มหน่อยเพื่อน เอา ขอยิงทีนึงดิ โอ้โห นี่นัดเดียวนะครับเนี่ย โอ้โห โคตรแรงเลยครับ ตอนนี้เขาก็น่าจะกลับไปแล้ว เราขึ้น dark ก่อนไหมเพื่อน อ่ะ เพื่อนต้องการ ต้องการบวกครับ ถอยมาเอา dark ก่อนวะครับ มามาเอา dark เอา dark เอา dark ดู ดูสองตัวนั้นครับผม โอ้โห ไล่ ไล่ตีบี้ เครียดแค้นอะไรเขาหรือเปล่าครับ โอ้โห เอาคิวเลน โอ้โห เกือบโดนข่วนแล้วไหมล่ะ มาครับ เอา dark ไป คลิปล่างดันเพื่อน โอ้โห มันก็จะใส่กันอย่างเดียว โอ้ย อ่า ได้ dark ไปที่เรียบร้อยครับ เอาคิวเลนมา เฮ้ย ย้อนถอยเพื่อนถอย เอามาดิครับ มาดิ อื้อหือ สามนัดบอกเลยหาย ยิงแรงอยู่ อ้าว ไม่จบ ไม่จบ มา ยิง ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน อ้าว ปล่อยมังกรบนไม่มีใครไป ไปดูมังกรเลยครับผม งั้นแล้วก็ไปเอามังกรแล้วก็ดันล่างไปเลย
Okay.
เขาอยู่ข้างบนสองตัวนะครับ เราสามารถดันป้อมได้เลยนะเนี่ย มามังกรตาย มาเลยครับ ด้านล่างเลย โอ้ลิเตอร์ โอ้โห โผล่มาอย่างนี้ นี่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นจากเกาะมาแล้วครับ ชิ้นต่อไปน่าจะเป็นดาบแดงนะ ดาบแดง เออ นะครับ ขึ้นล่างต่อ หลบครับ กลัวคิวเลน คิวเลนเขาอยู่ เขากลับบ้านครับ นี่ไง บวกกันแล้ว มา อุ้ย โอ้โห เข้าวงในเลย จะรอดปะเนี่ย โอ้โห ยิงโคตรแรงครับผม บอกเลย ใครก็ได้ครับนะตอนนี้ ตูม อืม กะจะลองกระสุนซะหน่อย เอ้ย เราดันกลางได้เลยนะครับ โลมกับไฟเตอร์เขาตายแล้ว เมดเขาก็ตายครับผม มาไวเลส อื้อหือ ห้าว เอ้ย โอ้ ลิกเตอร์มาไงวะเนี่ย ถอยครับ ขอถอยนะเพื่อน ตอนนี้ก็นาทีที่สิบสี่แล้วนะครับผม ผมว่าควรเปลี่ยนเป็นเกาะตายเกิดดีกว่าครับ ไม่ประมาทนะ โอเค เปลี่ยนเป็นเกาะตายเกิดนี่ ตอนนี้เทนไปโซนข้างบนครับ รอรอเอา dark นะครับผม ประมาณสี่วิ สาม สอง หนึ่ง โอเคเพื่อนไป เฮ้ย กลับมาเอา dark ก่อนเพื่อนมา ไม่เป็นไรครับ ให้เขาไปโซนไป
Okay.
เอาคิวเลนเล่น เฮ้ย ไม่ไหวแล้วครับ ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วครับผม จังหวะนี้ มาดูความแรงของมันครับผม อ่า ตอนนี้อาเลนตายไปแล้วครับผม มา ขอยิงหน่อย อื้อหือ ยิงแค่นี้ก็แรงแล้วครับผม โอ้คิวเลน มา ตาย อันติ ไปไม่ตายครับผม สามารถไล่ต่อได้นะเพื่อน โอ้ไวโอเลตโลมาก เอาไป เลือดมันร้อนว่ะ เฮ้ย คิวเลนอยู่ข้างหลัง เอายอนระวังครับ ยิง ทีเดียว บอกเลยว่าทีเดียว บอกเลยไม่โคตรแรง เออ ถอยครับผม มาเอา dark ดีกว่ามา
Okay.
ตี น่าจะเอา dark ได้สบายครับ เขาตายไปสามตัว แรงเกิน โอเค เอา dark เสร็จเรามามังกรต่อนะครับผม
Okay.
เออ น่าจะสบายครับผม เราสามารถจบได้เลยนะเนี่ย เอามังกรเสร็จ เอ้ย เราขอ buff นะเพื่อน ขอบคุณ โอเค แล้วตอนนี้เราพร้อมที่จะขึ้นบ้านแล้วนะครับผม
Okay.
เคลียร์ creep ครับ บอกเลยว่าต้องจบให้ได้นะครับ ปล่อยเด็กแล้วครับผม ปล่อยกลางมา เฝ้าเด็กครับ ไม่ต้องไม่ถึงมือผมหรอกมั้ง แค่ยันก็นี่แล้ว เอ้ย อาเลนเปิดแล้วครับผม ข้างบน อ่า ตีมี่ชุบ เอ้ย คิวเลน ไล่เลยครับ โอ้โห โคตรแรง ตูม ตาย บอกเลย โคตรแรง มาขึ้นกลางต่อครับ เออ มาแรงกลางแตกที่เรียบร้อย นะขอยิงได้ไหม โอ้เลือด ดูเลือดน่ากินมากครับผม มา ยิง โอ้ย ยิง ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย โอ้โห ยิงไม่ตายสักตัววะ นี่ขนาดยิงแรงนะเนี่ย เออ ถอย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 ยิง ยิง ยิง เออ ตาย ดูเมด ดูเมดตัวนี้ครับผม ดูเมดตัวนี้ครับผม ยิง โอ้โห ตาย นัดเดียว ขอต่อ โอ้โห จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เออ บอกเลยว่าแรงเกิน ผมว่าแพทหน้ามันต้อง ต้อง nerf แล้วอะ เพราะว่ามัน
Okay.
มันโกงเกิน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกดไลค์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาแล้วนะครับ บ๊ายบาย
Okay.
สวัสดีครับ